อันนี้ได้ได้กี่กลุ่มเหลือเหลือกี่แท่ง ฮะ กลุ่มละ แบ่งกลุ่มละเท่าไหร่ กลุ่มละสี่ มีทั้งหมดกี่แท่ง สามสิบเอ็ดแบ่งกลุ่มละสี่ ได้กี่กลุ่ม แล้วที่ไม่ไม่สามารถจัดกลุ่มได้เหลือเท่าไหร่ อ่าโอเค ดูรูปให้ถูกนะตัวเองวาดอะไรอะ กลุ่มนี้ จัดได้กี่กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่ ได้ มีเศษไหมที่จัดกลุ่ม เศษเท่าไหร่ เศษสาม นับแท่งสี่ได้กี่แท่ง อ่าสามสิบเอ็ดถูกต้อง
โอเคจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า